20 minutes later.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ 25 Facts about me กันนะครับ 25 อย่างที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวผม หรือคุณอาจจะรู้แล้ว มา เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ 1. ผมชื่ออินนะครับ ชื่อจริงชื่อนายอินทัศน์พรหมพล หรือเพื่อนๆในห้องชอบเรียกกันว่าอินทัศน์ครับผม 2. ตอนนี้ผมอายุ 17 ปีครับ และเมษาที่จะถึงนี้นะครับ ผมก็จะอายุ 18 ปี ซึ่งผมเกิดวันที่ 16 เมษายน 2547 หรือ 16 เมษายน 2004 ซึ่งตรงกับปีลิงครับผม 3. ผมเกิดที่ชลบุรีนะครับ และก็โตมาที่ชลบุรี โดยผมเกิดอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาครับ 4. ผมมีพี่สาวอยู่หนึ่งคนครับ ถ้ารวมผมด้วยก็เป็น 2 คนครับ ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้พี่สาวผมอายุ 24 ปีครับ ซึ่งห่างกับผม 7 ปี พี่สาวผมนะครับ จบมหาลัยบูรพามาครับ 5. สัตว์ที่เลี้ยงและสัตว์ที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นปลาทองและแมวครับผม 6 นะครับ สถานที่ที่ผมชอบไปที่สุดในพัทยานะครับ ก็จะเป็นสวนสาธารณะลานโพ ซึ่งมันมีอาหารทะเลมากมายขายอยู่ครับ 7 นะครับ อาหารที่ผมชอบกินนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นครับ เช่น ซาซิมิ แซลมอน อะไรประมาณนั้นครับ 8 นะครับ อาหารที่ผมไม่ค่อยชอบกินนะครับ อาหารที่เกี่ยวกับถั่วลิสงครับ แล้วก็ผักอะไรทำนองนั้น ซึ่งผมกินไม่ค่อยได้ครับ 9 นะครับ ปัจจุบันผมน้ำหนักอยู่ที่ 74-75 ครับ และส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ 180 ครับ 10 นะครับ ตอนอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 นะครับ ผมได้ทำการศึกษาอยู่ที่โรงเรียนธนพรวิทยานะครับ และตอนประถม 1 ถึงประถม 6 ผมได้ย้ายเข้าไปทำการศึกษาอยู่ที่โรงเรียนธนพรวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนสอนเฉพาะระดับประถม และตอนม.1 ถึงม.3 นะครับ ผมได้ทำการย้ายไปที่โรงเรียนโพธิสัมพันธ์วิทยาคาร ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมต้นและมัธยมปลายครับผม 11 ครับ ผมมีกรุ๊ปเลือด O ครับผม 12 ครับ นิสัยของผมนะครับ นิสัยของผมก็จะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสและเป็นคนที่กวนตีนครับผม 13 ผมเป็นคนที่ใส่เสื้อไซส์ L และ XL ส่วนกางเกงก็จะเป็นไซส์ 34-35 ครับ ส่วนรองเท้าก็จะเป็นไซส์ 42-43 ครับผม 14 ครับ วิชาที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นวิชาพละครับ ส่วนวิชาที่ไม่ชอบก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ครับผม 15 ครับผม ประเทศในอนาคตที่ผมอยากไปเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีวัฒนธรรมให้ค้นหามากมายครับ 16 ภาษาที่ผมอยากเรียนเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ 17 ครับ เครื่องดนตรีที่ผมสามารถเล่นเป็นก็คือ กีตาร์ครับผม 18 อาชีพในฝันของผมตอนเด็กๆนะครับ ตอนนั้นผมคิดว่าผมอยากเป็นนักบินอวกาศครับ ซึ่งผมได้เห็นดวงดาวมากมายในหนังสือตอนเรียนประถมในวิชาวิทยาศาสตร์ครับ 19 นะครับ แนวเพลงที่ผมชอบฟังนะครับ ก็จะเป็น Pop Song R&B Song แล้วก็แรปครับ 20 นะครับ กลิ่นแปลกๆในสมัยเด็กนะครับ ที่ผมชอบก็คือ กลิ่นท่อไอเสียของรถต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ซึ่ง ตอนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมถึงชอบดม ก็แปลกดีเหมือนกันครับ 21 นะครับ กีฬาที่ผมเล่นเป็นนะครับ ก็จะมีตะกร้อ ฟุตบอล ว่ายน้ำ ตีแบด แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ 22 นะครับ กีฬาที่ผมชอบที่สุดก็คือ ฟุตบอลกับตีแบดครับผม 23 สถานที่ที่ผมอยากไปที่สุดก็คือ ไปดูแสงเหนือครับผม ซึ่งก็ น่าจะสวยน่าดูครับ 24 นะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องดวงและ เรื่องรางครับ ผมเชื่อในหลักของวิทยาศาสตร์ก็คือแบบว่า มีเหตุและผลตามมาครับผม 25 นะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าชอบวางของให้มั่วซั่ว แล้วก็เป็นคนที่ขี้ลืมง่ายครับ จบแล้วนะครับกับ 25 Facts About Me ผมหวังว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือคนอื่นๆ จะรู้จักตัวตนผมมากขึ้นนะครับ ผ่านคลิปวิดีโอนี้ครับ ขอบคุณครับ